คุณค่าให้กับชีวิตเราได้อย่างไรบ้าง สกู๊ปนี้บอกคุณได้ครับ
ต้องเปิดเสียงด้วย
คุณค่า หรือสมาคมโซคางักไก่ เป็นองค์การศาสนาพุทธที่ดำเนินโดยฆราวาสซึ่งได้แยกตัวออกมาจากพุทธศาสนานิชิเรนโชชู
นี่ไงพี่แม่จับมือ
ก่อตั้งเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน ปีค.ศ. 1930 โดยอาจารย์จือเนซาบุโร มาคิงุจิ นักวิชาการการศึกษา
เสียงไม่ได้
และเป็นนายกสมาคมคนแรก ซึ่งวันดังกล่าวได้มีการตีพิมพ์หนังสือระบบการศึกษาสร้างคุณค่าเล่มที่ 1 จึงกำหนดให้ 18 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันที่ระลึกการก่อตั้งสมาคม
ยังไม่จับ
ตอนนั้นสมาคมยังใช้ชื่อว่าสมาคมการศึกษาเพื่อสร้างคุณค่าอยู่ แต่ต่อมามีการพัฒนาขึ้นมา แล้วก็ประธานท่านที่2นะครับลูกศิษย์ของอาจารย์มาคิโงจิ ก็ได้เปลี่ยนชื่อว่าไม่เพียงแค่การศึกษาเท่านั้น เราควรที่จะเป็นสมาคมที่สร้างคุณค่า เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้คำว่าสมาคมโซคาหรือว่าสมาคมสร้างคุณค่าจึงเป็นชื่อที่ใช้ในปัจจุบันนี้
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ก็ครบรอบ การก่อตั้งแล้วนะคะ
นั่งดิ
อยากจะให้ทำดีกับสังคมต่อไปไงก็สู้ๆนะคะ
โดยหลักแล้วนะครับสมาคมสร้างคุณค่าเนี่ยเป็นองค์กรของพุทธศาสนิกชนนะครับ
ที่มัน
แล้วก็สมาชิกนั้นก็จริงๆแล้วก็คือฆราวาสที่นับถือคำสอนและปฏิบัติคำสอนพุทธธรรมเป็นพื้นฐานอยู่นะก็คือว่ามีการสวดมนต์เช้าเย็นมีการมาประชุมเรียนธรรมศึกษาธรรมสนทนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตซึ่งกันและกัน
ครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเป็นวันหนึ่งที่ดีทำให้คนรู้ว่าคนจะมีคุณค่ายังไงคนจะเป็นคนดียังไงก็ขอยินดีด้วยนะครับ
ในชีวิตมนุษย์แต่ละคนมีชีวิตที่สูงส่งที่เรียกว่าชีวิตพุทธะอยู่ ซึ่งชีวิตพุทธะนี้เองเป็นชีวิตที่เกิดคุณค่าทั้งตนเองและกับผู้อื่น เพราะฉะนั้นเมื่อแต่ละคนแต่ละคนแสดงศักยภาพชีวิตที่สูงส่งออกมาที่เรียกพุทธะออกมา ก็จะทำให้ชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมต่างๆ เปลี่ยนเป็นในแนวทางที่ดี
สำหรับสมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทย ก็ยึดหลักเจตนารมณ์เดียวกัน คือสนับสนุนและให้ความร่วมมือกับทุกฝ่ายในการช่วยเหลือและแบ่งปันให้กับสังคม โดยไม่หวังผลตอบแทน รวมทั้งรณรงค์การส่งเสริมทางด้านสันติภาพ ศิลปะ และวัฒนธรรมที่ดีงามในแต่ละท้องถิ่น เพื่อนำมาซึ่งการอยู่ร่วมกันในสังคม อย่างมีความสุขและสามัคคี
อือหื
นะครับนะ
อ
เราอยู่ในสังคมนี้นะ เราจะสร้างตัวเองให้มีคุณค่าได้อย่างไร
ค่ะ
ก็ส่งข้อความมาได้เหมือนกัน
ทั้งตัวเองและคนอื่นเขาเรียกว่าพุทธานี่เองนี่ถ้าเกิดว่าหนูไม่ดูสกู๊ปอันนี้หนูก็ไม่รู้ได้ว่าพุทธะหมายถึงว่าสิ่งที่มอบดีๆให้กับตัวเองและก็คนอื่น
คนรอบข้างนะ
คนรอบข้างเออ
ถ้าคุณผู้ชมมีสิ่งดีๆตรงนี้นะมันสามารถสร้างคุณค่ากับ